นี่แกเอาของมาวางบนรถฉันได้ยังไง
ผมขอโทษครับ
นี่มันก็บ่ายโมงกว่าแล้วทำไมแกถึงไม่ไปทำงาน นี่แกแอบอู้งานใช่ไหม
คือไม่ใช่นะครับคือว่า
ไม่ต้องมาแก้ตัว กินแรงเพื่อน แอบอู้งาน พอใกล้ถึงเวลาเลิกงานแล้วแกค่อยกลับเข้าไปทำงานใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับ ผมไม่เคยทำแบบนั้นเลยนะครับที่อยู่ที่นี่ก็เพราะว่า
ก็เพราะว่าแบบนี้ไงงานถึงไม่เสร็จสักที ทำเป็นมาขอทำโอทีความจริงแล้วพวกแกก็แค่อยากได้เงินเพิ่มใช่ไหม
ไม่จริงนะครับ คือพวกผมตั้งใจทำงานมาตลอดนะครับ
ไม่ต้องพูด ฉันไม่อยากฟังพวกที่ไม่มีการศึกษา ต้องเป็นเพราะหมวกแกแน่ๆเลย ที่ทำรถฉันเป็นรอย จ่ายค่าเสียหายไม่ฉันเลยนะ
ผมขอโทษนะครับ
คุณหวานคะ คือ เมื่อกี้เห็นคุณนุ้ยทะเลาะกับคนงานนะคะ ไม่รู้ทะเลาะเรื่องอะไรโวยวายใหญ่โตเลยค่ะ
เดี๋ยวฉันไปดูเองค่ะ ไปทำงานต่อเถอะนะคะ เดี๋ยวฉันฝากแฟ้มไปเก็บที่ห้องทำงานหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
จ่ายเงินที่ทำรถฉันไปลอยมาเลยนะ10,000 บาท
10,000ผมไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอกนะครับ
มีสิ อ่ะเงินเดือนนาย เงินเดือนนาย12,000อีก10,000 บาท ฉันขอนะ
คุณนุ้ยครับ ผมมีภาระค่าใช้จ่ายนะครับ คุณนุ้ยคืนเงินผมมาเถอะนะครับ แล้วค่าเสียหายผมขอผ่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้
คุณนุ้ยครับคุณนุ้ยคืนเงินผมมาเถอะนะครับ ผมต้องจ่ายค่ายาให้พ่อค่าเทอมให้น้องสาวเงินนี้สำคัญกับผมจริงๆนะครับ
นายแอบอู้งาน แถมยังทำรถฉันเป็นรอย นายยังกล้ามาขอความเห็นใจจากฉันอีกงั้นเหรอ ฉันไม่ไล่นายออกก็บุญแค่ไหนละ
แต่เงินนี้สำคัญกับผมจริงๆนะครับ คุณนุ้ยคืนเงินผมมาเถอะนะครับ
น่ารำคาญ งั้นพรุ่งนี้นายไม่ต้องมาทำงานแล้วนะฉันไล่นายออก
คุณนุ้ยครับผมไม่เอาเงินแล้วก็ได้นะครับแต่คุณนุ้ยอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ คุณนุ้ยอย่าไล่ผมนะครับ
เมื่อกี้ที่ว่า รถฉัน นี่คืออะไรเหรอคะ
คุณอ่านไม่ต้องสนใจหรอกค่ะพอดีว่าฉันแค่จะไล่คนงานที่แอบอู้งานออกนะคะเก็บไว้ก็เปลืองเงินเดือน
ผมไม่ได้อู้งานนะครับแต่ผม
หุบปาก รีบไสหัวไปได้แล้ว
ฉันหมายถึงที่คุณว่าเมื่อกี้ว่ารถฉันเป็นรอยนี่คืออะไรเหรอคะ
คือว่า
งั้นเรื่องรถเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แต่คุณนุ้ยฟังเขาก่อนได้ไหมคะ ที่คุณว่าจะไล่เขาออก เมื่อกี้ คุณจะพูดอะไรเหรอคะ
พอดีผมเห็นรถคันนี้ไม่ได้ปิดกระจกนะครับ แล้วข้างในก็มีของด้วยผมกลัวคนจะขโมยผมเลยยืนเฝ้าให้นะครับ บู เงินคือหลายแถววะ เอาจังได้ดีวะเฮา โอ้สีบ่ายโมงอ่ะตัวนี้
นี่แกกล้าเอาของมาวางบนรถฉันได้ยังไง
ขอบคุณนะคะที่เฝ้ารถให้ฉัน
แล้วทำไมนายไม่บอกฉันล่ะว่ากระจกรถไม่ได้ปิด
ก็ผม จะบอกคุณแล้วแต่คุณไม่ฟังผมเลยนะครับ แล้วก็ เรื่องรถเป็นรอย พอดีผมรีบวิ่งมาดูนะครับผมเลยเผลอวางหมวกไว้ ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับที่ทำรถคุณเป็นรอย
อ๋อ รอยนั่นมันเป็นรอยเดิมนะคะ
แต่คุณนุ้ยให้ผมจ่ายค่าเสียหาย 10,000 บาท แล้วคุณนุ้ยก็หักเงินเดือนผมไปแล้วด้วยนะครับ
ที่เขาพูดมันจริงหรือเปล่าคะ
คุณหวานคะ คือฉันไม่รู้จริงๆนะคะ ว่ารอยที่อยู่บนรถมันมีอยู่แล้วนะคะ
แต่คุณก็ไม่ควรไปเก็บค่าเสียหายเขานะ นี่มันก็ไม่ใช่รถคุณด้วยซ้ำ อีกอย่าง ถ้าเขาไม่พูด คุณจะบอกความจริงกับฉันไหม หรือว่าคุณจะเก็บเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง
คือว่าฉัน
เพราะแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณถึงจะไล่เขาออก เพราะว่ากลัวเขาบอกความจริงกับฉัน คุณนี่ไม่มีความซื่อสัตย์เลยนะ แล้วแบบนี้ฉันจะไว้ใจคุณได้ยังไง
ฉันขอโทษจริงๆนะคะ คุณหวาน
คุณไม่ต้องขอโทษฉันหรอกค่ะ คุณควรขอโทษเขา แล้วก็เอาเงินคืนเขาด้วย
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณคุณหวานมากๆเลยนะครับ
ฉันต้องขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ คุณไปทำงานต่อเถอะ
ครับ
ครั้งนี้ฉันจะไม่ถือสาคุณ แต่อย่าให้มีครั้งหน้าล่ะ ฉันไล่คุณออกแน่ คราวหลังก็หัดฟังคนอื่นก่อนบ้าง ไม่ใช่จะตัดสินคนอื่นจากสิ่งที่เห็นภายนอก
ค่ะคุณหวาน ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ถึงวันนี้ฉันจะไม่ไล่คุณออก แต่ฉันคงไม่ไว้ใจให้คุณมาเป็นเลขาฉันแล้วล่ะค่ะ พรุ่งนี้คุณไปทำงานธุรการเถอะนะคะ ฉันจะไปแจกเงินเดือนให้พนักงานต่อ คุณกลับออฟฟิศเองนะ อย่าตัดสินคนอื่น เพียงเพราะสิ่งที่มองเห็น หัดรับฟังคนอื่นบ้าง ความจริงอาจไม่ได้เป็นอย่างที่ตาเห็นก็ได้